โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม saint seiya awakening นะครับก็ผมไม่มีอะไรจะทำนะวันนี้คลิปผมก็จะพามาดู line up ของผมนะครับทีนี้เป็น line up ที่แบบ น่าสนใจมากนะมันจะมีผลตั้งแต่ turn แรกๆเลยนะครับคือตัวละครที่ผมจะจัดมาเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครก่อนเลยไป ปุ๊บ มันอยู่ที่ line up ที่6นะเดี๋ยว เอ้ย line up ที่8ดิ นี่ประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวไว้ อิจิเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะนี่ ดูนะ โอเค ก็ต้องบริหารไฟให้ดีอะ โอเคนะครับวันนี้ผมพามาดู line up ของผมนะไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะเพราะว่ามีคนขอมาทำ PVP หน่อยนะครับก็ ผมไม่ค่อยได้ลง PVP มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูแมตช์นะครับ สักแมตช์หนึ่งแล้วกันแล้วก็ผมจะพามาอัปเดตข้อมูล patch นี้นะว่ามีอะไรบ้างนะตามจริงผมควรจะอัป patch ตั้งนานอัปเดตข้อมูลตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าคือตามจริงอ่ะเกม Saint Seiya นะครับกิจกรรมมันจะมา2ช่วงนะครับในต่ออาทิตย์หนึ่งนะครับเขาจะมาวันที่ re server นะครับวันอังคารนะครับแล้วก็จะมากิจกรรมอีกทีวันศุกร์นะครับซึ่งกิจกรรมวันศุกร์ที่มาใหม่นะครับมันเป็นกิจกรรมเดิมนะครับแต่รางวัลในการรับไอเทมนะครับมันเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งผมอยากให้ทุกคนเข้าไปเล่นนะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกคนค่อนข้างจะเมินเลยนะครับผมคนหนึ่งเหมือนกันที่เมินมันมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องกลับมาเล่นอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมเห็นเพื่อนผมเล่นนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับสุดยอดผมบอกเลยแล้วก็ ผมจะมาบอกด้วยว่ามีตัวละครอะไรกำลังจะเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปกันเอาอย่างนี้ดีกว่าผมพามาดูเรื่องของกิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรมก็ประมาณนี้เลยวงล้อแห่งโชคชะตานะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะหมุนได้ตามจำนวนที่ต้องการนะครับส่วนรถอันนี้ก็โอ้โหผมบอกเลยนะอันไหนที่เป็นราคาคูปองนะครับค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับอย่าซื้อนะครับ มันเกินไปนะครับผมบอกเลยอย่าซื้อนะครับอันไหนที่เป็นคูปองนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโอ้โหอันนี้ก็ต้องใช้เงินจริงซื้ออีกแหละแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มด้วย อันนี้ก็กิจกรรมนี้มันจะต้อง upside down นะครับมันจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครเป็นแบบ เดินเข้าไปในด่านแล้วเล่น map แนวตั้งอ่ะซึ่งดีนะครับกิจกรรมนี้100เพชรเลยอ่ะเยอะมากๆนะครับนี่ถ้าได้จากนี้ก็500เพชรเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแนะนำเข้าไปเล่นนะครับไป อันนี้ก็เป็นการเปิดสุ่มลงการลงโทษของเทพนะครับก็อย่าอ่านคำว่าการลงโทษของเทพนะครับมันเป็นลางไม่ดีนะครับใครอยากเปิดเข้าไปเปิดเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Gift Ripper นะครับก็จะเป็นดวงดาวที่เราสามารถเล่นแล้วจะได้ไอเทมมาแลกของเขานะครับก็ถ้าใครแลกจนได้ไอเทมที่ต้องการหมดแล้วนะครับก็จะเป็นเศษชิ้นส่วนสมุดแหละแล้วก็เป็นดวงดาวนะครับถ้าได้แล้วก็ดีนะครับส่วนรางวัลที่ควรเล่นต่อไปก็คือดวงดอกไม้ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเล่นอยู่นะครับก็เอาดอกไม้มาแลกนะครับได้วันละ5อันนะดีมากๆนะครับ 12 ปราสาทนี่แหละ เป็นกิจกรรมที่ผมบอกทุกคนนะครับว่าให้ควรกลับมาเล่นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะได้เป็นรางวัลแบบ เงินบ้าง EXP ของ Cosmo บ้าง แต่ตอนนี้นะครับกิจกรรมมันเปลี่ยนใหม่นะครับ ดูนะครับ ได้เศษชิ้นส่วนของคัมภีร์ skill นะครับ คูณ 3 นะครับ ดูนะครับ แล้วมันได้กี่ช่องนะครับ ดูนะครับโอ้โหเยอะมากๆนะครับ คือกิจกรรมเนี้ยเขาทางเซิร์ฟเวอร์เขาแอบเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลงเรื่องการรับไอเทมนะครับ ก็ทุกคนต้องดูเลยนะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ เยอะนะครับ ไปต่อ อันนี้ก็เหมือนเดิม หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยจนกว่าจะได้ชิ้นสุดท้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในอีกส่วนหนึ่งนะ ไป อีกส่วนก็จะเป็นตุ๊กตาของเซนนะครับ ตุ๊กตาของเซนโอ้โห ผมบอกเลยกิจกรรมเนี้ยมันจะเป็นจะต้องเล่นให้ครบทุก quest นะครับ ถึงจะเปิดกล่องสุดท้ายได้นะ พลาดวันหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ ต้องเล่นทุกวันนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ วันใดวันหนึ่งนะครับ ส่วนพวกนี้โอ้อันนี้ผมไม่เคยได้เปิดเลยนะ อันนี้ก็แนะนำนะให้สกอร์เปียนมิโลอย่างเดียวนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวที่เป็นตัวในฝั่งร้ายนะครับ ก็จะได้ คือมันจะได้ Athena Exclamation มานะ Athena Exclamation ก็จะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ นี่เดี๋ยวนี่แหละ อันนี้แหละ ผมน่าจะได้ Athena Exclamation นะ นี่ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนกิจกรรมที่เหลือก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะ ก็จะมีนี่แหละนี่ของชากะเปิดตานะ แต่ว่าไม่มีตัวละครก็มานะ โอเค กิจกรรมก็ประมาณนี้เลย คล้ายๆเหมือนเดิมแบบ ก็เหมือนเดิมมาแหละเนาะ กิจกรรมมันก็วนไปวนมาประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู line up ใหม่นะครับ ที่ผมเอามาใช้ในการ PVP นะครับ ผมบอกเลยนะครับ line up ที่ผมใช้นะครับ ผมชนะอันดับแบบติด top 10 ของเซิร์ฟผมมาได้เลยนะ ซึ่งเซิร์ฟผมนะครับ มีเหลือเล่นประมาณ 30-40 คนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผมใช้ line up ไหนนะ ไปกัน โอเคครับ ก็เข้ามาถึงหน้าของ Galaxian War นะ ก็ผมไม่ค่อยได้ไต่เลยนะ ผมพูดจริงๆนะ ผมจะมาไต่เอาช่วง 5 วันหรือถึง10 วันสุดท้ายหรืออาทิตย์สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแหละ ผมคอยจะเข้ามาไต่นะครับ ผมก็ล่าสุดผมก็เล่นในช่วงวันแรก ๆ ไปแล้วแหละ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู line up หนึ่งนะครับ เป็น line up ที่ผมใช้นะครับ ชนะคุณฟิตแมนคนนี้นะครับเขาเลเวล70นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าเขาอันดับเท่าไหร่นะฟิตแมนฟิตแมน นี่เขาอยู่อันดับที่ 11 นะครับ ranking นะครับ ซึ่งเซิร์ฟผมก็มีประมาณคนเล่นประมาณ 30-40 คนนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมเขาชนะด้วย line up อะไรนะครับ ผมบอกเลยคนนี้เขาไม่ธรรมดานะครับ เขาขยันเล่นสุดๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยไป ปึ๊บเข้ามาในสนามประลองนะครับ ผมบอกเลยครับ line up ของผมนะครับ จะมีข้อเสียก็ตรงที่ธานาทอสนะครับธานาทอสเนี่ยจะทำให้ผมนะครับ โจมตีเขาลำบากนะครับ เพราะว่าเขาจะถูกปลุกให้ตื่นนะครับ โอเค ไปดูกันเลย มา ผมเปิดแค่คูณ2พอนะ ผมว่ากระตุกแน่เลยวะ มาถึงนะครับ ผมปิดบังตัวของเขาปิดบังตัวของอันนี้นะ น่าจะเป็นของคานอนนะครับ ในทีนี้ผม burn turn ให้กับตัวไซเลนโซเลนนะครับ เกมนี้นะครับ ตัวหลักผมจะเป็นไซเลนโซเลนนะครับ กับอาทีน่านะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเลย ปุ๊บ ปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ตอนนี้ผมแบนตัวของ โอ้โหโหโห โอ้โห นี่ไง คือถ้าเขาฆ่าฮิปนอตผมฮิปนอตไม่ใช่ตัวหลักของผมนะครับตัวหลักผมจะเป็นไซเลนโซเลนนะครับกับตัวของ อาเทนากอสนะครับดูนะครับ ผมหลับไปเลยเขาตายตัวหนึ่งผมสามารถหลับได้4นะครับบวกกับตัวของพูดที่ผมปลุกออกมานะครับจะกลายเป็นหลับ5ตัวนะสุดยอดมากๆอ่ะทีนี้ผมปลุกพูดมาอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่งปุ๊บ <laughs> ผมบอกเลยว่าเจ็บปวดมากอ่ะ เก็บทีละตัวเลยไอตัวของคานอนไม่มีทางตื่นนะครับเพราะว่าผมใช้ skill แล้วเขาติดหลับลึกนะ ไม่ตื่นด้วยติดหลับลึกอ่ะ <laughs> เจ็บปวด <laughs> นี่ไงหลับลึกเหรอ นี่ไง <laughs> ได้ยืนกันยาวๆ <laughs> ปล่อยไปประหาร คือผมสบายมากเลยหลังจากนี้ผมไม่เคยมั่นใจในขนาดนี้นะตั้งแต่เล่น combo นี้นะครับผมค่อนข้างชนะบ่อยด้วยนะแต่ว่า ผมก็จะโดนแบนไซเลนโซเลนอ่ะพักหลังเหมือนเขารู้นะครับว่าผมจะใช้ไซเลนเป็นตัวหลักบ้างนะเขาก็เริ่มจะแบนตัวนี้นะครับเนี่ยทีนี้ผมก็หลับสบายเลย <laughs> ยอมแพ้ไปนะครับโอ้โหสุดยอดผมโคตรชอบเลยว่ะซึ่งตอนนั้นนะผมแค่แพทหนึ่งนะเขาไดสามกำลังจะตอนนี้คิงละ โอ้โหสุดยอดคลิปนี้ผมประมาณนี้เลยนะสั้นๆนะเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้านะครับไปกันโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ line up พิเศษนะผมเอามาให้ดูนะก็ผมแนะนำนะครับว่า line up เมื่อกี้ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าถ้าหากเราเก็บฝ่ายตรงข้ามได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วถึง turn ของไซเลนนะครับเขาจะสามารถหลับได้4ตัวนะครับ แล้วก็ปลุกภูตเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งกลายเป็นหลับได้5ตัวในสนามนะครับแล้วภูตที่ <coughs> ปลุกออกมานะครับไม่เขาจะไม่หลับตัวซ้ำนะครับก็คือตัวนั้นหลับอยู่แล้วเขาจะไม่โจมตีหลับตัวนั้นนะครับเขาจะทำ damage หลับให้กับคนที่ยังไม่หลับนะครับแล้วคนนั้นจะหลับไปนะครับก็จะกลายเป็นหลับ5ตัวทีเนี้ยถ้าตัวหนึ่งตายอย่างเช่นเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นของตัว ชูร่าถ้าชูร่าตายปุ๊บทีนี้ก็จบเลยนะครับ สบาย <laughs> โอเคนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ผมว่าจะอัปเดตอะไรเรื่องนึงนะครับตอนนี้นะครับมีตัวละครมาใหม่นะในเซิร์ฟจีนนะที่กำลังจะเข้ามานะครับก็จะเป็นตัวของซิกนัท กอดนะครับโอเคนี่ตามรูปนี้เลยนะครับนี่ซิกนัทกอดนะครับก็ ถ้าให้ผมเรียงลำดับตัวละครที่กำลังจะเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ผมพอจะรู้คร่าวๆแล้วแหละก็น่าจะเป็นตัวของไซเลนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของกอดคอสเลโอไอโอเลียนะครับแล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของ ไออะคอสเป็นตัวของไออะคอสนะครับ แล้วก็ Saint คนที่ 13 นะครับราศีที่ 13 นะครับ ก็จะเป็นตัวของ นั่นแหละ คนแบกงูนะครับ ผมไม่รู้เขาชื่ออะไรนะ เพราะว่าผม ภาคหลังไม่ค่อยได้ติดตามเขาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวจากคนแบกงูนะครับ ก็จะเป็นตัวของ สฟิงค์นะครับ ฟาโรสฟิงค์นะครับ ตัวที่เป็นตัว ที่มีเครื่องเล่นพิณเหมือนกันนะครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับที่มาล่าสุดนะครับก็จะเป็นกอดซิกนัทเทียวกะนะครับโอ้โหตัวนี้ ผมดู skill แล้วนะ ค่อนข้างจะสุดยอดมากเลยนะครับ คือสามารถบังคับให้แข็งได้เลยนะ แล้วใช้แค่ไฟเดียวด้วยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ผมอัปเดตเพื่อไม่ให้ช่องหายนะ ไม่ให้หายไปนานเกินนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย วันนี้ไงผมฝากกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ